สวัสดีครับ ก็เดินทางมาถึงที่ EP 20 แล้ว วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ไม่ได้บันทึก หลายวันนะครับจาก EP 19 ก็มีงานนู้นงานนี้ต้องทำก็ว่ากันไป ที่เรื่องมาต่อเรื่อง ของผมแล้วกัน คือหลังจากที่ออฟฟิศอยู่ที่ เอกมัยนะครับ เช่าชั้น 2 ของไมเคิลอยู่ และสินค้า product ก็มีตู้ มีไฟดิสโก้ มี amp มี song selector นะครับ แล้วก็แผ่นเลเซอร์ ก็ ทำการขายน้ำยาเช็ดแผ่นอะไรพวกนี้ครับ ก็พยายามที่จะหา สินค้าที่ร้านคาราโอเกะเนี่ย เขาต้องใช้ นะครับ ก็พยายามที่จะเติมเต็ม ให้เพื่ออำนวยความสะดวกกับร้านเขา ก็ปัญหามันก็ต้องมีแน่นอนนะฮะอย่างที่ผมเรียนเวลาทำอะไร โอเค ในเรื่องของไมเคิลก็เริ่มที่จะเอาสินค้าเข้ามาแล้วแกก็ต้องไปนำส่งกับ ร้านอื่นด้วย เอเย่นอื่นด้วย และแน่นอนพวกเอเย่นอื่นก็ต้องมาวิ่งแข่งกับผม แต่อันนั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า ตัวเรื่องของ amp ของลำโพง ของ song selector เนี่ยส่วนมากก็จะเสร็จพวก ช่างติดตั้งอะฮะ ก็พยายามที่จะหาช่างมาติดตั้ง ซึ่งก็ค่อนข้างลำบากในส่วนตัวผมนะฮะ ก็จะเสร็จพวกช่างอื่นเขาที่เขารับติดตั้ง ส่วนแผ่นหลังจากที่เซลล์ ของเจียนหัวมาซื้อกับผม แล้วก็เลิกซื้อไปไปทำเองเนี่ย แล้วก็เริ่มจะมีปัญหาเรื่องการแข่งขันแล้ว หลังจากที่เคยสัญญากันว่า ลูกค้าใครลูกค้ามัน ผมจำได้ฮะ ไปเริ่มเสียดราคาลูกค้าผม เราก็เช็คตลาดมันเช็คไม่ยากฮะ มันก็รู้ว่าเป็นใครเป็นคนมาส่ง เช็คแล้วก็เจอเสร็จผมโทรถามเขา เขาบอกผมว่าเพื่อนเขาวิ่ง ลูกน้องเขาวิ่งเขาคุมไม่ได้ มาซื้อไปขายอีกทีหนึ่ง คือเป็นการตอบแบบ ไม่น่ารักอะฮะ ผมก็โมโหสิครับ เพราะจริงๆเมนผมเนี่ยผมถือว่า เรื่องเพลงเรื่องแผ่นเนี่ย ผมไม่ยอมเป็นสองรองใคร คือถ้าผมเป็นที่สองก็ไม่มีที่หนึ่ง ก็ทำถึงขนาดที่ว่า ผมต้องไปดักนะครับ เพราะหลังจากที่โทรคุยแล้วเนี่ย แกตอบผมไม่รู้เรื่องแล้วแกก็ไม่ค่อยรับสายผมละ ก็คุยกับผมไม่ได้ไงก็ไม่รู้จะรับไงก็ต้อง ไปดัก ที่จะคุย แม้กระทั่งแกล้งโทรเป็นลูกค้าเป็นร้านนะโทรไปสั่งของเขาให้เขามาส่ง ก็เหมือนนกรู้ฮะไม่มา ก็ไม่เป็นไรครับไม่เจอก็ไม่เป็นไร ก็ดีครับ เราก็จะได้ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันไม่ดี แต่จริงๆไม่มีอะไรก็แค่อยากเจออยากคุย อยากเอาชัดเจนเลยสไตล์ตรงๆเลยว่าจะเอาไง ถ้าดั้มแข่งกันเนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับ อ๋อแต่ตอนหลังเขาเราก็มารู้ฮะว่าเขาดั้มแข่งเพราะว่าเขาเอาสินค้าของแกมมี่เนี่ยเป็นสินค้าตัวนำ เขาทำการตลาดแบบว่าเอาตัวเนี้ยไปทำให้ถูกไม่เอากำไรก็ได้หรือขาดทุนนิดหน่อยก็ได้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ย เชื่อว่าเขาอะ ขายถูกทุกตัวใน product ของเขา แล้วเขาไปบวกกำไรตัวอื่นอ๋อเราก็มารู้ว่าอ๋อเขาเล่นกลยุทธ์อย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ทำของผมผมก็ไปหาเพลง ให้มันหลากหลายเพลงสากล เพลงจีน นะครับ แล้วก็รับทำเมนู ลูกค้าเก่าผม ก็ยังโอเคลูกค้าที่เคยซื้อผมก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงไป หลังจากนั้นก็ เรามานั่งนึกว่ามันอย่างนี้เราต้องบุกตลาด ให้มันกว้างขึ้นกว่านี้ ต้องบอกว่าช่วงที่ออกมาทำเองตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับ ก็ได้จดเป็นรูปแบบ ให้มันถูกต้องโดยที่มีอากูเนี่ยอากูที่เป็นเพื่อนเฮียฮอตนะฮะที่ชื่อตือเหมือนผมเนี่ย แกก็มีบุญคุณกับผมมาช่วยผมทำเรื่องของบัญชี นะเพราะแกบอกว่าถ้าจะมั่นใจที่จะทำตลาดตัวนี้ให้โตเนี่ย ต้องทำทุกอย่างให้มัน สมบูรณ์แบบผมก็อ๋อ มันมีเรื่องของภาษีที่เรามาเคลมคืนได้ แน่นอนเราเสียภาษีให้กับรัฐแต่เราก็มีภาษีมาเคลมคืนได้ด้วย แล้วเราก็ยังมีพวกลดหย่อนในพวกน้ำมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะในรูปแบบบริษัท หรือรูปแบบห้างหุ้นส่วน แล้วตอนนั้นผมจด เป็น ชื่อ เป็นบุคคลฮะบุคคลแบบจดแว็กอะ ชื่อทักษิณเอนเตอร์เทนเมนต์ ทักษิณก็คือนามสกุลผม สองตัวแรกแล้วก็ต่อด้วยเอนเตอร์เทนเมนต์ ทำไป ได้สักพักตัวไมเคิลเองก็ ไม่มีตู้เข้ามาละ ผมก็เอาละแล้วก็หา product ที่กำไรดีๆแบบตู้ไม่ได้อีกแล้วจะยังไงดี ก็พยายามที่จะท่องยุทธจักร เพื่อหาสินค้าให้มากขึ้น ก็ไปได้ตัวหนึ่งจากเพื่อนของไมเคิลอีกทีหนึ่ง คือตอนนั้นเนี่ยเพื่อนรู้จักไมเคิลแล้วไมเคิลก็แนะนำให้รู้จักเพื่อนของไมเคิลไปเรื่อยๆ เวลาไมเคิลไปติดตั้งร้านเครื่องเสียงหรือร้านคาราโอเกะที่เป็นของคนไต้หวันของคนไมเคิลเนี่ยไมเคิลก็จะแนะนำผมให้ไปขายเพลงไทย ไมเคิลก็จะแนะนำผมก็เยอะฮะแถวรามคำแหงซอยมหาดไทยก็เนี่ยคนจีนเยอะครับ แถวลาดพร้าวเนี่ยคนจีนเยอะ ก็ทำ แล้วผมก็ ก็ตอนนั้นก็ย้ายออฟฟิศจากไมเคิลเนี่ยไปอยู่ แถว วัดด่าน แถวที่พักอะฮะเพื่อสะดวกกับการเดินทางแล้วก็สะดวกกับไปส่งลูกด้วย ก็ไปอยู่ออฟฟิศตรงวัดด่านสำโรง ที่หมู่บ้านกัญญาเฮา ทีนี้ก็มีรับลูกน้องละ ตอนนี้รับลูกน้อง แล้วก็ซื้อคอม กูแพงมากครับตอนนั้นซื้อคอมคอมแพคยี่ห้อคอมแพคตอนนั้นรุ่น386เองเอามาทำเมนูเพราะว่า มันต้องพิมพ์เมนูฮะแล้วมันมีโปรแกรม Excel ที่สามารถมาเรียงตัวอักษรได้ คือต้องบอกนี้ว่าผมทำทุกอย่างเพื่อ service ลูกค้า คือโปรแกรม Excel เนี่ยมันสามารถเรียงลำดับตัวอักษรได้กอไก่ถึงฮอนกคู่มันทำให้ลูกค้า เขาไปให้ เอาไปให้บริการกับคนมาเที่ยวง่ายเวลาเขาหาเพลงคือบางคนเนี่ย เขาจำชื่อเพลงได้แต่เขาจำชื่อนักร้องไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาจำชื่อเพลงได้อย่างเช่นเขาจะเอาเพลงจงรัก จงรักเนี่ยเขาถ้าเกิดเป็นมีเมนูเนี่ยเขาจะไปหาหมวดตัวอักษรจอจานแล้วก็ไล่ไป ดังนั้นตอนนั้นผมก็จะทำเมนูให้ลูกค้าคือ1ประเภท เรียงตัวอักษรสำหรับคนมาเที่ยวที่ จำชื่อเพลงได้ อันที่2ทำรูปแบบเรียงตามอัลบั้มของแผ่นเลเซอร์ดีส นะครับ อันที่3ทำเรียงแบบ ศิลปิน เช่น พี่เบิร์ดธงชัยมีเพลงอะไรบ้าง เจเจตลินมีเพลงอะไรบ้างคริสติน่ามีเพลงอะไรบ้าง พี่ป้อมอัศนีมีเพลงอะไรบ้างคือทำอย่างนั้นทีนี้ถ้ามีโปรแกรม Excel เนี่ยเราสามารถที่จะทำได้หมดเลย ไม่ว่าเราจะเอารูปแบบไหน ในตอนนั้นนะครับตอนนั้นน่าจะพ 2538 37 38 ก็ service ลูกค้า ก็ถ้าร้านใหม่ก็แถมฟรี แล้วก็ เพราะว่าเขาซื้อผมทั้งชุดก็แถมฟรีแล้วเวลาเพลงใหม่ปุ๊บผมจะแนบเมนูไปเลย ส่วนร้านเก่า ถ้าจะรื้อให้ทำเมนูใหม่ก็คิดตังค์แต่ถ้าเกิดว่าไม่รื้อจะทำเฉพาะชุดใหม่ผมก็จะไปดูว่าของเก่าเขาทำเมนูแบบไหน แล้วจะจดรหัส ต้องเรียนอย่างนี้ครับอันนี้คือเสน่ห์เลยนะครับคือการดูแลลูกค้าสนใจใส่ใจ แต่ละร้านเนี่ย ผมจะจดแผ่นสุดท้ายของเขาเลย เช่นสมมุติแผ่นสุดท้ายของเขาเป็นแผ่นที่79โดยระบบรหัส6หลักเนี่ยมันก็ต้องเป็น079 A01 079 A02 ก็ว่ากันไปถูกไหมครับ พอเวลาเพลงใหม่ออกมาผมจะทำ080เลย นั่นหมายความว่า ผมส่งเขาปุ๊บ เขาโรเนียว เมนูผมเนี่ยตามจำนวนห้อง เขาสามารถให้ลูกค้าเขาเนี่ยที่มาใช้บริการร้องได้คืนนั้นทันทีเลย ผม service ถึงขนาดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นการสำรวจด้วยว่าเขานอกใจผมไหม ถ้าผมทำเมนูแผ่นที่080ไป แล้วไปถึงปุ๊บแผ่นนี้มีแล้วนั่นแสดงว่าเขาซื้อกับคนอื่น ผมก็สามารถเห็น ของเขาเลย คือพูดง่ายเรา service เขาเพื่อเราเห็นความเคลื่อนไหวของสินค้าที่เขาสั่งซื้อเข้ามาว่า ไปถึงไหนแล้ว แล้วก็เรื่องของตู้อีกเราก็จะรู้อีกว่าตู้เนี่ย เขาเตรียมเต็มยังเพราะตู้ใบหนึ่งใส่ได้50แผ่น ถูกไหมครับถ้าร้านที่แผ่นเยอะลงด้วย50หาลงตัวแสดงว่าตู้ใกล้หมดแล้ว ใกล้เต็มแล้วก็เตรียมซื้อ คือ control เลยครับตรงนั้นส่วนราคาก็ dump ก็สู้กันไป ก็ให้ความเข้าใจกับร้านค้าว่าเขาลดแต่ตัวนี้ตัวอื่นเขาไม่ลดส่วนตัวอื่นเขามีผมก็แย่งราคาไป ก็ red ocean ก็ต้อง red ocean ในเมื่อผม blue ไปแล้วถึงเวลามีคนมาแข่งเป็น red ก็ต้อง red ก็ต้องว่ากันไปตามนั้น ก็รับลูกน้องมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รับ แอดมินธุรการมาคอยพิมพ์เมนูด้วยตอนนั้นก็ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเข้าที่เข้าทางแล้วก็ เดือนหนึ่งก็มีร้านเปิดใหม่ แน่ๆ แน่ๆเลยใช้คำว่าแน่ๆเลยนะครับแต่ตลาดที่เดินเนี่ยส่วนมากต่างจังหวัดไม่ค่อยไปเท่าไหร่ มีไปไกลๆเนี่ยก็ ขอนแก่นอำเภอประทาย อำเภอประทาย อำเภอประทายน่าจะขอนแก่นใช่ไหมครับ หรือโคราชเนี่ยไม่รู้ว่าอำเภอประทายจำได้ตอนนั้นไป ไกลมากแต่เวลาไปทีก็พาลูกไปด้วยพาแฟนไปด้วยถือว่าไปเที่ยว ก็รูปแบบก็เป็นทำงานแบบนี้ตลอดทาง แล้วก็กลับมาเรื่องไมเคิล พอหลังจากนั้นเนี่ย ย้ายออฟฟิศไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บไมเคิลก็นานๆเจอทีแต่เวลาไปเจอทีก็จะหา product กันอยู่เรื่อยแล้ว ไมเคิลบางทีมี product อะไรใหม่ๆก็จะโทรหาผม ผมมี product ผมอยากได้ product อะไรใหม่ๆผมก็จะถามไมเคิลว่า มีไหมก็จะทำ ทีนี้ วันหนึ่งก็ไปเจอไมเคิลไมเคิลก็พาผมไปเจอเพื่อนเขา เดี๋ยว EP หน้า ผมจะมาเล่าเขาว่าผมเจอเพื่อนเขาแล้วอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับขอบคุณครับ